วันนี้ก็มีเกมจิตวิทยานะคะ ที่บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณกลัวอยู่ภายในจิตใจมาฝากกันนะคะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะคะ คุณต้องเดินไปล่าท้าผีขึ้นมา ถามว่าสถานที่ไหนที่คุณไม่อยากไปมากที่สุดนะคะ จากตัวเลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกที่เห็นในภาพนี้นะคะ จะสามารถบ่งบอกได้ว่าภายในจิตใจลึกๆของคุณนั้นน่ะ มีสิ่งที่คุณกลัวที่สุดอยู่คืออะไรนะคะ เรามาดูว่าคุณเลือกอะไรนะ อ่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือป่ามืดนะคะ ตัวเลือกที่สองเป็นบ้านร้าง ตัวเลือกที่สามเป็นสุสาน ตัวเลือกที่สี่เป็นอุโมงค์นะคะ อ่า ถ้าทุกคนเลือกได้แล้วนะคะ เรามาดูตัวเลือกเฉลยของตัวเลือกที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกป่ามืดนะคะ คนที่เลือกป่ามืดเนี่ย สิ่งที่คุณกลัวอยู่ภายในจิตใจมากที่สุดเลยก็คือ คุณกลัวการอยู่คนเดียวมากที่สุด คุณเป็นคนที่ขี้เหงาแล้วก็กลัวความเหงาแบบสุดๆเลย แม้ภายนอกของคุณเนี่ยจะเป็นคนเข้มแข็งนะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องการใครสักคนมากๆนะคะ คุณกลัวการที่จะไม่เหลือใครที่จะอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรักนะคะ คุณจะประหม่าแล้วก็ทำตัวไม่ถูกหากจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีคนรู้จักคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกบ้านร้างนะคะคนที่เลือกบ้านร้างเนี่ย สิ่งที่คุณกลัวอยู่ภายในจิตใจ ก็คือคุณกลัวความว่างเปล่าที่สุดเลย ความว่างเปล่าในที่นี้หมายถึงการที่คุณกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มีเป้าหมายนะคะ กลัวความเคว้งคว้างในชีวิต กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบร่องรอยไร้จุดหมายไปเรื่อยเปื่อยนะคะ กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยตัวคุณเองจะไม่มีสิ่งที่ชอบ หรือว่าจะไม่มีสิ่งที่รัก หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยรู้สึกไม่สนุกขึ้นมาแล้ว พูดง่ายๆเลยก็คือชีวิตคุณเนี่ยมันต้องมีจุดหมายตลอดเวลา โอเค สำหรับคนที่เลือกสุสานนะคะ คนที่เลือกสุสานเนี่ย สิ่งที่คุณกลัวอยู่ภายในจิตใจมากที่สุดเลยก็คือ คุณเนี่ยไม่มีสิ่งที่ตัวเองกลัวเลยนะ คุณเป็นคนที่ง่ายๆชิลๆนะคะ มองโลกในแบบความเป็นจริง คุณไม่ใช่คนที่คาดหวังอะไรกับตัวเองไว้สูงนะคะ คุณทำให้ทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่จิบจิบชิลๆ คุณมองว่าชีวิตเนี่ยเป็นสัจธรรมมากที่สุดเลย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ทำให้ในชีวิตของคุณเนี่ยไม่กลัวอะไรเลย ใช้ชีวิตทุกวันให้เรียบง่ายนะคะ แก้ปัญหาไปแบบวันต่อวันแล้วว่าไม่มัวมานั่งกลุ้มกับปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ สำหรับคนที่เลือกอุโมงค์นะคะ ก็คือสิ่งที่คุณกลัวอยู่ภายในจิตใจเลยก็คือคุณกลัวอนาคตของตัวเองมากที่สุด กลัวว่าถ้าวันหนึ่งคุณจะโตไป คุณจะเป็นยังไง จะมีลู่ทางให้ได้ใช้ชีวิตที่ดีหรือเปล่านะ หรือว่าถ้าแก่ตัวไปจะเป็นภาระของใครไหมนะคะ การที่จะมีโตไปแล้วจะมีคนมาดูแลหรือเปล่านะ คุณเป็นคนที่คิดถึงอนาคตของตัวเองเสมอ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมองไม่เห็นอนาคต ทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องทะเยอทะยานสูงมากนะคะ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ลำบาก โอเค